รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมลวดลายศิลปะ สีสันแห่งเมืองปัตตานี ที่สะท้อนวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบัน ถนนรามโกมุตตำบลบานาเป็นที่ตั้งของร้านที่สร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะด้วยสีน้ำมัน อันแสนโดดเด่นตระการตา ที่นี่คือฟาตอนีอาร์ตช็อปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในฟาตอนีอาร์ตช็อปเราไปพูดคุยถึงแรงบันดาลใจกับทางเจ้าของฟาตอนีอาร์ตช็อปแห่งนี้กันก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราจะไปเยี่ยมชมงานศิลปะต่างๆ ที่สร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาด้วยสองมือและความรักของชายท่านนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในบริเวณของฟาตอนีอาร์ตช็อปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับอาแบท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นผู้ริเริ่มแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งรังสรรค์ผลงาน หลากหลายที่สวยงามนะครับ ก็วันนี้ก็จะได้มาชื่นชมกันนะครับว่าผลงานของอาแบเขาจะมีความสวยงามเด่นตาและน่าสนใจขนาดไหนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับแบครับ
วะอะลัยกุมสลามครับ
ก่อนอื่นให้แบได้แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออดุลมูดอนะครับ เบดุลนะครับ เป็นเจ้าของร้านฟอร์ตอนีอาร์ตช็อป
ร้านฟาตอนีอาร์ตช็อปนี่เราทำอะไรบ้างแบ
และร้านฟอร์ตอนีอาร์ตช็อปเนี่ยร้านเกี่ยวกับงานศิลปะที่เกี่ยวกับของปัตตานี โดยมีผลิตภัณฑ์ที่มีเรือกอและ มีว่าว
ครับ
มีร่ม มีปืนใหญ่พญาตานี แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่เขียนเกี่ยวกับลายเรือกอและปัตตานีครับ
แล้วจุดเริ่มต้นที่แบ หันมาทำตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากไหนแบ
การเริ่มต้นตรงนี้คือเริ่มจากผมชื่นชอบงานศิลปะอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆชอบศิลปะมากชอบทุกอย่างเกี่ยวกับศิลปะเห็นศิลปะของวัฒนธรรมของปัตตานีอะไรเงี้ย
ครับผม ครับครับ
มีทั้งเรือมีทั้งว่าว
อืม
มีทั้งอะไร แล้วก็ศึกษาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องไปเรียนอ่านหนังสือ
ครับ
ระดับปริญญาตรีก็ไปเรียนศิลปะมาครับ
อ๋อครับผม
ไปเรียนด้านออกแบบประยุกต์ศิลป์มา
ครับ
ครับพอจบมาตรงนั้นฮะเมื่อปี 41 ผมก็ได้ลุยงานเกี่ยวกับงานศิลปะทันทีเกี่ยวกับพวกการทำพวกผ้าบาติกบ้าง พวกทำว่าว พวกงานเขียนลายทั่วไปแล้วก็งานพวกป้ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทำงานเกี่ยวกับศิลปะโดยตรง ก็เริ่มมาจากตรงนั้นครับ
ครับจากวันแรกที่เริ่มต้น อาหารมาสนใจงานด้านนี้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย กี่ปีแล้วแบบ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ ที่ผม
20 กว่าปีที่เราผูกพันอยู่กับลวดลายความสวยงามงานศิลปะเนี่ยเราได้อะไรจากงานศิลปะไหม
ครับ ก็คือเราได้มาจากว่าเรานี่ซึมซับกับงานศิลปะของปัตตานีเรามีต้นทุนของบ้านเกิดเราอยู่แล้ว
ครับครับ
เราก็เลยอยากคิดว่าอยากจะทำงานตรงนี้เพื่อให้คนรุ่นใหม่คนที่ยังไม่รู้ว่าลายเรือกอและทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เขียนลงอะไรได้บ้างสวยงามออกมาจะออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำจากตรงนั้นทำทุกอย่างเกี่ยวกับลายเรือกอและเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์สินค้าตรงนั้นออกมานะครับ
ครับ ครับและผลิตภัณฑ์ชิ้นงานของเราเนี่ย มีอะไรบ้างไหมที่ร้านตรงนี้
สินค้าที่มีอยู่เนี่ยก็จะเป็นเรือจำลองครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ที่นี่ผลิตเองเรือจำลองเรือจำลองกอและของปัตตานี
ครับ
แล้วก็เรือกอและท้ายตัด ผลิตเองก็เขียนลายเองเรียบร้อย
อืมครับ
แล้วก็มีพวกว่าวนี่ก็มีว่าวของจริงเลยว่าไว้เล่น
อืม
ก็คือ จะแกะกระดาษ ให้เป็นลวดลายสวยงาม
อืม
ตรงนั้น แล้วทีนี้ก็จะมาย่อเป็นส่วนของจำลอง
ครับ
ก็จะเป็นจำลองก็เรือจำลองเล็กๆว่าวจำลองว่าวเสียบปากกา มีปืนใหญ่ฮะปืนใหญ่แล้วก็เรือกอและ ใส่กล่องทิชชู่
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นงานหลักของที่ร้านปัตตานีอาร์ตช็อปนะครับ
ครับผมและการตลาดเป็นไงบ้างแบบช่วงนี้แบบ
การตลาดช่วงนี้ก็จะเงียบๆไปหน่อยเงียบ
ครับ
ส่วนมากก็จะขายทางออนไลน์อยู่ครับ
อ๋อสื่อออนไลน์นะครับแบบ
ครับ เพราะว่า เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ร้านนี้ก็จะตะเวนออกไปขายต่างจังหวัด
ครับ
ออกงานเขาจะเชิญไปเชิญสาธิตเชิญไปจำหน่ายสินค้าอะไรพวกนี้
อืมอืม
ก็ตรงนั้นแหละเป็นส่วนหนึ่งของได้ไปเผยแพร่เกี่ยวกับพวกลายเรือกอและปัตตานีตรงนี้ครับ
ครับผม นะครับนอกเหนือจากลูกค้าที่มา ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ย มีในส่วนของเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่แบบมาเพื่อไม่ได้ซื้อนะแต่ว่ามาเพื่อจะมาขอวิชาจะมาเรียนรู้ศึกษาตรงนี้มีบ้างไหมแบร์ตลอดเวลาที่แบร์อยู่ตรงนี้มา
ครับมีครับตรงนี้คือศูนย์การเรียนรู้ของ เกี่ยวกับงานศิลปะ
อ๋อ เป็นส่วนเรียนรู้ด้วยใช่ครับแบร์อ๋อครับผม
ใช่ครับ ที่จะ ก็จะมีนักศึกษาที่จะมาศึกษาดูงานมาให้ความรู้ครับ
อืม อืม ครับครับ
ก็คือจะมีระดับพวกปริญญาตรีอนุปริญญาอะไรอย่างเงี้ยฮะอาชีวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็น้องๆทั่วไปที่สนใจ
อืม
ตรงนี้ก็คือแหล่งศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะด้านวัฒนธรรมของปัตตานี
อืม ครับผม
ครับ
แล้วแบร์คิดว่า ศิลปะตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของปัตตานีบ้านเรานะแบนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เราควรจะปลูกฝังเยาวชนให้มีการสืบสานอนุรักษ์อย่างไรบ้างในอนาคต
ผมปลูกฝังตลอดทำงานเพื่อสร้างสรรค์ให้น้อง
ครับ
รุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นว่า
อืม
งานศิลปะแบบนี้ของวัฒนธรรมเนี่ยเราจะต้องส่งเสริม
ครับ
แล้วก็ทำให้เห็นทำให้เกิด
ครับ อืม
จริงจังให้เกิดมีงานทำ
ครับ
ตรงนั้นแล้วตรงนั้นแหละน้องๆก็จะเอาไปเป็นวิชาชีพ
ครับ
เพื่อไปดำรงชีวิตต่อไปครับตรงนี้ครับ
ครับผม ครับผมก็ถือว่างานศิลปะนอกเหนือจากจะให้ความสวยงามและเพลิดเพลินในลวดลายและสีสันแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับใครหลายๆคนนะแบบนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ด้วยเป็นการอนุรักษ์ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ชายแดนใต้นะที่เราควรจะต้องสืบสานกันต่อไปนะครับให้อยู่คู่กับ พื้นที่ของเรานะครับแบบเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยว
ครับ
เราจะไปดูอาแบสาธิตการเขียนลายการเพ้นสี
อ่า อ่า
ในส่วนของร่ม
ร่มครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างขายดีมากในร้านนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
และจากนั้นก็จะพาไปเดินดูชิ้นงานที่แบรได้รังสรรค์เอาไว้
ใช่ครับ
นะครับ เยอะแยะมากมายคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปตามดูกันครับ คุณผู้ชมครับศิลปะเป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์แสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์จากมโนภาพที่ได้จากความจริงหรือจินตนาการที่คิดฝันขึ้นโดยใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางให้ผู้อื่นสามารถเข้าใจในอุดมการณ์นั้นและเชื่อกันว่างานศิลปะจะสามารถสร้างขึ้นด้วยผู้มีสติปัญญาเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือมนุษย์ครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราจะ เริ่มต้นการลงสีนะครับซึ่งร่มเดิมนะครับที่แบร์ได้เอามาสาธิตนะครับก็จะเป็นในส่วนของร่มที่มีการ
อ่า
เขียนลายแล้วก็มีการรองพื้นไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนการลงสีนะครับซึ่งสีที่ใช้ก็จะเป็นสีน้ำมันนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่เป็นสีชมพูนะกำลังทับไปบนสีรองพื้นที่เป็นสีขาวนะครับคุณผู้ชม
ใช่
ความยากของการ ลงสีตัวร่มนี้คืออะไรครับแบร์
ก็คือจะต้องบังคับมือเขียนให้อยู่นิ่งๆเพราะว่า
อ๋อ
เนื้อผิวของร่มเนี่ยมันจะนิ่มมาก
ครับ อ๋อคือเวลาเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเนี่ยมันจะมีการหดตัวคือแบบ
นิ่ม ใช่ฮะ หดตัว
มันก็จะทำให้การควบคุมน้ำหนักมือยากหน่อยแต่ถ้าเป็นกระดาษนี่คือเราสามารถที่จะกดลงไปได้เลยมันไม่ขยับแต่ร่มมันจะขยับตลอดเวลา
ยุบลง มือยาก ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยต้องใช้ความ สามารถนิดนึงนะครับแบร์อันนี้เป็นลายอะไรครับแบร์
ใช่ครับ ต้อง อันนี้เป็นลายของมาลายูบ้านปัตตานีครับ
อื
ลายมาลายู
ม
แต่ว่าการลงสีเนี่ยจะใช้สีแนวออกลายไทยนะครับ
อ๋อเนี่ยออกลายไทยนะครับ
อ่า
อ๋อก็จะมีร่มหลากหลายสีนะครับแบรนนะแล้วลวดลายที่บรรจงวาดไปในร่มนี้แต่ละคันเนี่ยมันลายหลากหลายไหมแบรนหรือว่าเป็นลายเดียว
อันนี้ ลายเดียวกันแต่ว่าการจัดวางที่เราได้สลับ
อ๋อครับผม ครับครับ
ตั้งให้มันแตกต่างกันแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม
เพราะว่าถ้าเราไปเขียนลายอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่อัตลักษณ์ของปัตตานีแล้วล่ะ
อืม
อันนี้ก็คือลายของปัตตานี
อืมส่วนร่มที่นำมาก็เป็นร่มทั่วไปตามท้องตลาดใช่ไหมแบร์
ใช่ครับทั่วไป
ทีนี้เรามาเพิ่มมูลค่าให้มันโดยการใส่ศิลปะลงไป
ครับ ใช่ครับ ก็โทนในนี้ก็จะเป็นสีชมพู
ครับครับ
ถ้าส่วนอื่นพวกดอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ๋อคือเราพยายามเล่นสีให้หลากหลายได้ไหมนะมันก็จะสวยงามมากขึ้น
ให้หลากหลาย ครับ
แต่ผมมองดูนี่มันก็คล้ายๆกับลายที่เรือกอและของปัตตานีเหมือนกันไหมนะ
ใช่ครับนี่ก็คือลอกเลียนแบบลายเดียวกันแหละเลยเอามาวางไว้บน
อ่า ใช่แต่เอามาวางบนร่ม
ครับ
นี่ก็แสดงว่าลวดลายมาลายูเนี่ย
ครับ
อาแบสามารถที่จะจับไปวางที่ไหนก็ได้วัสดุอะไรก็ได้
ครับ ใช่ครับ
อยู่ที่เราจะวาง
ที่เราจะวาง
ส่วนลวดลายนี่คือมันก็อยู่ในหัวเราแล้วแบบนะเราไม่มีการไปเอาดินสอล่างไม่มีแล้วนะมาถึงก็สามารถที่จะลงสีได้เลยรองพื้นได้เลยอ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมานับ10
ใช่ครับ ไม่มีครับ ใช่ครับ
ปีนะครับคุณผู้ชมครับนี่ส่วนเยาวชนที่สนใจนะ มาได้ไปนะ
มาได้ครับมาได้
แบก็พร้อมที่จะสอนนะขอให้มีใจมาจริงๆรักจริงๆไม่ใช่ว่าตามกระแส
พร้อมจะสอน ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับแบรนด์ร้าน
ที่นี่อยู่แถวถนนรามโกมุต
ถนนรามโกมุตนะครับ
ครับ ตำบลบานา
ตำบลบานา
อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ครับอยู่ริมถนนเลย
ริมถนนเลยฮะ
แบเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดปิดวันอาทิตย์ครับ
ปิดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับก็อยากจะมาเอาความรู้ตรงนี้นะครับเอาไปต่อยอดในการที่จะ
วันเดียวครับ จะมาศึกษาเกี่ยวกับลายเรือกอและก็ได้ครับ
สร้างรายได้นะ พร้อมเปิดรับเลยนะแบร์นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแบร์
ใช่เปิดครับ ไม่มีครับ
นี่ครับให้ด้วยใจครับคุณผู้ชม
เราพร้อมจะทำสาธิตให้ดู
ครับ
แล้วก็ จากนั้นน้องก็เอาไป ทำเกี่ยวกับงานของตัวเองได้เลย
ได้เลยนะครับนี่คือศิลปะนะครับศิลปะคือการแบ่งปันนะครับศิลปะคือความรักนะแบร์นะ
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับ
แต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้คุณผู้ชมให้เราสนใจจริงๆแล้วก็รักมันจริงนะเหมือนกับอาแบร์ท่านนี้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อครับดูนะครับว่าเดี๋ยวพอลงสีครบปุ๊บเนี่ยแล้วสีสันมันจะเกิดขึ้นมาเด่นตาทันทีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เราจะเห็นนะครับนี่ครับมีอยู่4คันที่วางอยู่ก็จะเป็นในส่วนของการรองพื้นมาแล้วแต่ยังไม่มีการลงสีที่เด่นชัด วันนี้เดี๋ยวจะได้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนครับไปดูแบดุลกันเลยครับ การลงสีบนผืนผ้าร่มต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะวัสดุเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับแบดุลบอกว่าร่มแต่ละคันจะต้องลงสีทั้งหมด4รอบ และแต่ละรอบนะครับก็จะต้องรอให้สีแห้งสนิท จึงจะสามารถลงสีรอบต่อไปได้ ร่ม1คันนะครับจะใช้เวลาประมาณ1วันถึงจะเสร็จสมบูรณ์นั่นเองครับ ลวดลายสวยงามสีสันฉูดฉาดสะดุดตาที่ถูกบรรจงวาดลงบนชิ้นงานชิ้นแล้วชิ้นเล่าของเบดุลนะครับมันคือการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของดินแดนปัตตานีลายเส้นผิวไหวบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตและวัฒนธรรมผสมผสานความเป็นมาลายูไทยและจีนผ่านจินตนาการจากปลายพู่กันของศิลปินผู้มากด้วยประสบการณ์และสะท้อนความเป็นดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริง เอาละครับและแล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปเยี่ยมชมดูสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของเบดุลนะครับ ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายนะครับลวดลายก็สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะยกให้เป็นหน้าที่ของเบดุลกันเลยครับเอาละครับเบดุลครับเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
ครับ ครับครับ เริ่มจากพวกเกี่ยวกับงานไม้นะครับ
งานไม้นะครับคุณผู้ชม
งานไม้ อันนี้ก็คือเรือกอและจำลองนะครับ
ครับผม
อันนี้เรือกอและจำลองคือเรือกอและท้ายตัดเขาเรียกฮะ
เรือก็และท้ายตัดนะครับโหมีเครื่องแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ท้ายตัด ใช่ครับ ทำไมถึงเรียกท้ายตัดครับเพราะว่ามันไม่มีหัวอีกอันหนึ่งก็คือเขาตัดหัวออก
อ๋อท้ายตัดนะครับ
แล้วก็เอาเครื่องวางตรงกลางนะครับ
ครับผมทำยากไหมครับแบบชิ้นงานตัวนี้
ตรงกลาง ทีนี้ก็ทำยากเหมือนกันครับ
เริ่มต้นนี้เริ่มจากอะไรก่อนไป
เริ่มต้นก็คือต้องหาไม้เป็นด้ามไม้
อ๋อนะครับแล้วก็มาฉลุขึ้นรูป
มาฉลุมาแกะข้างในออกฮะแกะข้างในออก
อ๋อฉลุขึ้นรูปเสร็จแล้วก็มาขัดมาประกอบ
ขึ้นรูป ใช่ประกอบมาทำหัวครับมาทำหัวแล้วก็มาทำ
อ๋อ
ส่วนขององค์ประกอบ
ครับ
แล้วก็ตัวเครื่องฮะตัวเครื่อง
ครับผมนี่คุณผู้ชม
เนี่ยตัวเครื่องครับตัว
<laughs> ผมก็ชอบใจเครื่องมากคุณผู้ชมนี่
ครับ
<laughs> นี่ก็เป็นงานไม้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับก็จำลองให้มันคล้ายกับเครื่องยนต์ที่สุดนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นเรือหางยาวซึ่งถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงของจังหวัดปัตตานีนะครับเรือกอและนี่เป็นของคู่กันนะครับนี่
ครับ ใช่ครับ อันนี้ เรือกอและท้ายตัดก็คือเรือยอดนิยมของปัตตานี
ท้ายตัด ยอดนิยมเลยนะครับนี่พอเราประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการเพ้นสี
ครับ อ่า เป็นสีฮะเป็นสี
ลวดลายก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมนี่
เป็นลายของปัตตานีโดยตรงครับ
ครับผม เป็นว่าวอะไรครับแบบ
อันนี้คือว่าววงเดือนนะครับ
ว่าววงเดือนภาษามาลายู
ภาษามาลายูคือว่าวบูแลครับ
ว่าบูแล
ครับ
ว่าบูแลนะครับเป็นนาฬิกานะครับผู้ชม
ว่าวบูแลนะครับเป็นนาฬิกา
นี่
เป็นไม้เนื้อแท้เลยครับก็คือฉลุเป็นรูปทรงว่าว
เห็นให้ผู้ชมดูหนาไหมแบบนี้ครับเป็นไม้นะครับหนาๆเลยนะครับผู้ชมครับทนทานแน่นอนนะครับนี่แล้วก็
อ่า อ่า
ฝังนาฬิกาเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นลายสวยงามแล้วก็นี่ก็เป็นของโชว์ของประดับนะ
ฝังนาฬิกาเข้าไปฮะ ของประดับของที่ร้านฟาตอนีนะครับ
ตอนนี้นะครับนี่ก็จะ
ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ครับผมนี่ก็จะเป็นขนาดเล็กลงมาหน่อย
ย่อลงส่วนลงมาขนาดเล็กก็เป็นที่เสียบปากกานะครับ
ครับผม
เสียบปากกาก็คือว่าวงเดือนเสียบปากกา
ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบลวดลายสีสันนะครับมีมิติมีอะไร
สีสัน ใช่ครับ
มันจะมีอยู่แบบหนึ่งนี่คือเป็นลวดลายแบบดูแล้วมันโบราณ มันเก่าแก่มากนี่คือเป็น
ครับ
เทคนิคการทำคือสองสี
สองสีครับ
อันนี้จะไม่มีลวดลายจะไม่มีสีสันเลยนะแบ
ก็มีอยู่สองประเภทครับมีสีสันกับไม่มีสี
ครับ อันนี้ไม่มีสีสัน
ครับที่ทำขายอยู่
มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งผมว่านะอันนี้เป็นเรือกอและที่ใช้ประโยชน์ได้แบใช้ยังไงแบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้ประโยชน์ก็คือจะเป็นที่ใส่ทิชชู่ครับ
อ๋อนี่คุณผู้ชมเปิดฝาได้นี่ครับคุณผู้ชมมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับฟาตอนีอาร์ตนะครับเป็นสินค้าโอท็อปของปัตตานีด้วยนะคุณผู้ชม
อ่า ครับ อ่า ครับ ใช่ครับเป็นที่ใส่ทิชชู่อะฮะ
ตัวนี้สวยนะผมว่านะใส่ทิชชู่ได้นะตั้งไว้ที่โต๊ะรับแขกนะผมว่าโหได้อารมณ์ความเป็น
ก็ดึงออก ใช่ครับ อ่า
วิถีชีวิตของชาวเลจังหวัดปัตตานีมากนะครับผู้ชมครับมันก็สวยก็มานี่ก็จะใหญ่หน่อยนะ
ใช่ครับ มาอันนี้ก็จะใหญ่หน่อยก็เป็นเรือเป็นแผ่นไม้นาฬิกานะครับ
เป็นแผ่นไม้นาฬิกานะครับอันนี้ก็
อ่า
สวยๆนะครับ
อันนี้ก็คือตู้นะครับ
อันนี้มันเปิดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับผู้ชมใส่ของได้นี่นะครับ
ใช่ตู้เซฟ นี่ครับ
นี่ก็เป็นการเขาเรียกว่าดีไซน์นะ
ดีไซน์งานนะครับ
ด้วยความคิดเราเองหมดเลยนะครับสามารถที่จะใช้เก็บของได้
ใช่ครับ
เรือกอและนะครับนี่อันนี้เป็นกอและแบบดั้งเดิมนะ
เรือก็และ ดั้งเดิมครับ
แบบไม่เหมือนกับอันแรกนะอันนี้มันจะมีเครื่องยนต์นะอันนี้แบบว่ามันจะเป็นแบบหัวหน้าหลังเหมือนกันเลยไม่มีท้ายตัด
อ่าใช่ครับมีสองหัวครับ
อันนี้แบบท้ายตัดอันนี้แบบไม่ใช่ท้ายตัดนะแบบดั้งเดิมผู้ชมนี่ก็จะอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นสติกเกอร์ชื่อเรือนะครับเรือกอและแล้วก็สติกเกอร์ของ
นี่มีสองหัว อ่า อ่า ร้านฟอตานีอาร์ต
ร้านฟาตอนีช็อปนะครับนี่ครับมีโอท็อปนะครับที่ระลึกจากร้านนี้นะครับนี่ผู้ชม
อ่า
มาเขียนลายอาหรับนี่เรามีตลาดยังไงบ้างครับแบ
อันนี้เรามีตลาดรองรับของชาวมุสลิมที่นี่ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบสินค้าที่สำหรับชาวมุสลิมเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือเราจะเขียนลวดลายเป็น background ด้านหลังฮะเป็นเหมือนลายเรือกอและ
ครับครับ ครับ
อยู่ด้านหลังทีนี้เราก็มาใส่
ก็คือว่าพื้นของวัสดุนี่คือเป็นผ้าสีขาว
เป็นใช่ครับเป็นผ้า
ผ้าสีขาวเลยบริสุทธิ์เลยเรามีการมาทาสีพื้นก่อน
เป็นผ้าแคนวาสลาตินฮะ
อ๋อทาสีพื้นก่อนนะมีลายแล้วก็ถึงจะมีการเขียนภาษาอาหรับเข้าไปนะครับอ๋อก็มี
อ่า ใช่ ใช่ครับเพื่อให้ดูว่ามันดูแบบแปลกจากที่อื่นฮะมันจะมีลาย
นี่ครับก็จะมีการเล่นลายนะครับผู้ชมมีหลากหลายขนาดนะครับ
เล่นลาย ครับแล้ว
ไอ้นี่ก็พี่น้องมุสลิมเราก็จะเห็นบ่อยนะครับเมื่อเราไปบ้านญาติเราเนี่ยที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็จะเห็นติดอยู่ริมผนังบ้าน
ครับ อ่า ใช่ครับ
มีแทบจะทุกบ้าน
ทุกบ้าน
ที่เป็นมุสลิมนะครับผู้ชมนี่ก็จะสวยงามนะครับเทคนิคการเขียนก็ใช้สี
สีน้ำมันฮะสีเหมือนกัน
เหมือนกัน มันมีความยากง่ายกับการเพ้นลายยังไงบ้างเบดุลครับตรงนี้
อันนี้ก็อยู่ที่การออกแบบของลวดลายแค่นั้นเองครับ
อ๋อครับผมครับผม
แต่ตอนนู้นจะเป็นรูปทรงฮะรูปทรงที่มันจะยากหน่อยอันนี้
รูปทรงนะ ในส่วนของราคานี่งานด้านไหนจะราคาสูงกว่าไหม
อาจจะเป็นพวกเรืออะไรพวกนี้จะ
พวกนี้นะเป็นงานละเอียดกว่านะ
ละเอียดกว่าใช้เวลามากกว่า
ครับแต่พูดถึง
อันนี้ใช้เวลาน้อย
ลวดลายลายมือที่เบดุลเขียนไปก็ถือว่าผมว่าโปรเหมือนกันนะผู้ชม
ครับ
professional เหมือนกันนะเพราะว่า เขียนได้เนียนมากสวยมากผู้ชมดูดิเหมือนกับเป็นการคัดลายมือนะเบดุลนะ
ครับ <laughs> ครับ
คือถ้าเกิดคนที่เขา เก่งศิลปะแต่ว่าคัดลายมือไม่สวยเนี่ยผมว่าก็ไม่สามารถที่จะเขียน ภาษาอาหรับได้สวยขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ครับต้องเรียนฮะภาษา
ต้องเรียนนะต้องหัดนะครับผู้ชมก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับ
อันนี้เหล็กขูดกระต่ายขูดมะพ้ร้าวครับ
โอ อันนี้สวยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะไหม
ใช่ครับ ใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริงนะครับขนาดเล็กนะครับ
นั่ งขูดได้เลยครับ
<laughs>
นี่ก็เราเอามาเขียนลายเรือก็แล้ว
สวยครับสวยสวยสวยอ๋ออันนี้ปืนใหญ่
ของปัตตานีใช่อันนี้ปืนใหญ่
อันนี้เข้าท่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาดูได้ยากนะครับผู้ชมเนี่ยไอ้กระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยแต่ตัวนี้คงไม่ใช่กระต่ายนะคุณผู้ชมผมมองดูน่าจะเป็นเหมือนกับ
ครับ ใช่ครับ
เป็นสัตว์ใน
แล้ว
นวนิยายหรือเปล่าแบบ
มันเหมือน นกอะไรสักอย่างนะครับ
เหมือนนกนะ นกหัวนกแต่ว่าตัวไม่ใช่นก
แล้วแต่ว่าคนที่จินตนาการช่างจินตนาการ
จินตนาการ ศิลปะไม่มีอะไรแน่นอนอยู่ที่จินตนาการนะครับ
ใช่ครับ
ลวดลายก็คล้ายๆกันไหมนะกับงานไม้
ใช่คล้ายกันครับพวก
ใช่ไหมแต่ว่าเห็นว่าแบร์บอกว่าร่มนี้จะเพ้นยากกว่างานไม้
เพ้นยากกว่า
ยากยังไงไปดุล
ก็คือ น้ำหนักของผ้าเนี่ยมันนิ่มมันจะทำให้อ่อนเวลาเราใช้พู่กันทิ่มลงไปเนี่ย
อ๋อ อย่างที่แบร์ได้บอกไว้ข้างต้นนะ
ใช่ครับมันทำให้การ control
ต้องเป็นงานชิ้นใหญ่ด้วยนะครับแบร์
พู่กันนี่ยาก เพราะอะไร เราจะต้องดูว่ากว่าเขาจะได้ชิ้นงานชิ้นนี้มาเนี่ยก็ต้องพยายามมากที่จะต้องให้ลายนี้ออกมาสวย
ครับ ครับ
เพราะว่าพื้นของร่มนี่มันจะนิ่มบังคับยาก
นิ่มนะครับยากนะครับ
ถ้าพื้นอยู่นิ่งๆแข็งๆเนี่ยโอเค
เหมือนกับไม้เนี่ยง่าย
มันง่ายกว่า
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลายที่เพ้นไปแล้วประมาณสักรอบหนึ่งหรือ2รอบซึ่งร่มแต่ละคันเนี่ยต้องเพ้น
อ่าใช่ครับ
สีทับกันถึง
สี่
4ชั้น4รอบนะครับซึ่งแต่ละชั้นแต่ละรอบก็มีความสำคัญกับ
ครับ
ความสวยงามที่จะเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับอย่างอันนี้ก็คือ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
4รอบนะครับผู้ชมครับนี่4รอบก็จะเห็นเป็นมิติขึ้นมานะครับนี่มีขอบมีสีมีเข้มมีอ่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของ
สี่รอบ
ที่เขียนเพ้นสีมาประมาณรอบถึง2รอบมันก็ยังดูจืดๆอยู่นะครับ
อ่าจะจืดอยู่ครับ
แต่เมื่อครบ4รอบก็จะออกมาเป็นอย่างที่ผมถือนะครับผู้ชมครับหรือว่าที่เห็นอยู่ข้างบนก็จะครบหมดแล้วนะครับซึ่งก็ มีราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับแบร์ร่มพวกนี้
400 บาทครับ
400 บาทนะ
ครับ
400 บาทนี่คือราคาร่มเองก็100
ต่อคัน
กว่าบาทแล้วนะแบร์นะ
ครับ
และส่วนการเพ้นลายอย่างที่เบดุลบอกว่า
ครับ
มันใช้เวลาเป็นวัน เพราะว่าในแต่ละรอบแต่ละขั้นที่ทาเนี่ยมันต้องรอให้สีแห้ง
ใช่ครับ
ตรงนี้คือเสียเวลามาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งผมมองว่าราคานี้ก็ไม่ได้สูงนะครับผมว่านะยังไม่สูงนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่สูง เราทำราคาเพื่อให้คนได้ซื้อ
นะ
อ่า
ให้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กสามารถที่จะจับต้องได้ซื้อไปใช้ซื้อไปโชว์ได้หมด
อ่า ใช่จะต้องได้ ใช่
เดี๋ยวผมถามเบดุลหน่อยว่า
ครับ
10 กว่าปีที่เบดุลอยู่กับงานด้านศิลปะเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เบดุลได้จากงานศิลปะเนี่ย ในชีวิตเบดุลเนี่ย มีอะไรบ้างเบดุลที่ได้จากงานนี้
ได้ประสบการณ์เกี่ยวกับพวกงานศิลปะ
ได้ประสบการณ์
อ่า คือถ้าเราได้ประสบการณ์กับงานศิลปะเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายทอด
ถ่ายทอดได้
ถ่ายทอดได้ เราจะได้ มีทุกอย่างที่ มีทั้งเพื่อนมีทั้ง
ตรงนี้สำคัญ
น้องๆ ใช่สำคัญตรงนั้นเพื่อให้เรามาพบเจอกันได้ถ้าเราไม่มีศิลปะแล้วก็ไม่อาจพบเจอกันได้
ครับผม ครับ
ไม่มีผลงานที่เราจะได้โชว์ ตรงนั้นได้ถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้
ครับ
มัน ครับตรงนั้นครับ
และเบดุลมีความคิดเห็นยังไงที่เขาพูดว่าศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีวันสิ้นสุดตรงนี้เบดุล
ก็ไม่มีสิ้นสุดจริงๆครับ
ถึงเราจะมีประสบการณ์10 20 30 ปีก็ต้องมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆอ๋อ
ใช่ พัฒนาอยู่เรื่อยๆพัฒนาชิ้นงาน
ครับ
สินค้า
ครับ
พัฒนาตลอดเวลาเพื่อให้ทันต่อโลกที่เรากำลังเดินไป
ครับ
ตรงนี้ครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากนะครับเบดุลครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ วะอะลัยกุมสลามครับ
คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์จากการศึกษาศิลปะในแต่ละยุคจะทำให้ทราบถึงวิวัฒนาการการเชื่อมโยงด้านวัฒนธรรมชุมชนเส้นทางการติดต่อคมนาคมใช้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่าเป็นยุคสมัยใดซึ่งเป็นข้อมูลที่ทำให้การศึกษาเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์นั้นถูกต้องยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับฟาตอนีอาร์ตช็อปได้รับประกาศนียบัตรจากหน่วยงานรัฐมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการพัฒนาชุมชนและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งเป็นสิ่งยืนยันได้ถึงชิ้นงานคุณภาพนั่นเองครับ นอกจากจะมีการจำหน่ายชิ้นงานศิลปะแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นแหล่งให้ความรู้ในงานศิลปะอีกด้วยครับมีการเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาและเยาวชนได้เข้ามาศึกษาหาประสบการณ์ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิคต่างๆในงานศิลปะให้กับผู้ที่สนใจเพื่อนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ในอนาคตฟาตอนีอาร์ตช็อปครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปลากันไปก่อนสวัสดีครับ